สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 18 พฤษภาคมนะครับ 2567 พอดีแดดร่มครับ ฝน ตก ปล่อยๆครับ ออกสวนไม่ได้ เลยมา เสียบยอดฝรั่ง ให้หน่อยนะครับ สายพันธุ์ แดงอโยธยาเบอร์ 3ครับ จะเสียบแบบยอดยาวเลยนะครับ ตอก็เป็นตอสุโขทัยนะครับ จะ ทนต่อไส้เดือนฝอย รากปมครับ ครับผ่าลงไปประมาณ นิ้วครึ่ง ให้เรียบนะครับ แล้วก็มาถึงยอดของเรา เราจะปาดด้านนี้หรือด้านนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าขนาดตอที่เราจะเอาไปเสียบ ให้มันใกล้เคียงกันครับ ถึงจะดี ถ้าลักษณะนี้ก็จะปาดด้านแบนครับด้านแบนก็คือด้านนี้ ปาดให้เรียบนะครับ ปาดให้เรียบแต่ว่า ถ้าไม่เรียบก็ปาดซ้ำได้ครับ ปาดซ้ำไม่เป็นไร พยายามให้มันเรียบเรียบ อันนี้ไม่ดีแล้วนะครับปาดได้แบบนี้ไม่ดีแล้วครับ มีดมันกินเข้าไปเยอะเกินไปครับ ไม่ดีก็ปาดเพิ่มครับ ก็ประมาณนี้ก็ใช้ได้ แต่อาจจะต้องแต่งตรงนี้หน่อย ไม่ค่อยเรียบ ทีนี้เราก็นำไปเสียบครับ ถ้ามัน ขนาดมันไม่เท่ากับต้นตอที่เราเอา มาเสียบยอด ก็ให้มันชิดเสมอด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามันได้ทั้งสองด้านก็ ดีเลยครับ มันจะดี แต่ถ้ามันไม่ได้ขนาด ก็ให้มันชิดด้านใดด้านหนึ่งครับ ด้านนี้อาจจะเกินมาหน่อย ผมจะพันด้วย หนังยางวงครับ หนังยางก็ได้ ผมชอบพันด้วยยางนะครับ เวลา ยอดมันสมานกันดีแล้ว มันจะขาดไปเองครับ ถ้าใช้ เทปพันกิ่งก็ได้ครับแต่ว่าเราต้อง มาตรวจสอบอีกครั้งนะครับ ถ้ายอดมันสมานดีแล้วมันต้องมาตัดออก ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เวลา ยอดมันสมานกันดีแล้ว ถ้าเราไม่มาตัดออก มันจะไปทำให้ กิ่งมันกิ้วแล้วมันหักได้ครับ เวลาลมพัด ถ้าเราเผลอนะครับ ก็พัน ประมาณนี้ ให้แน่น ครับ ยกได้ ครับหนึ่งต้น กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสตรงที่จะถ่ายนะ ฝนตกครับเย็นอากาศเย็นสบายเลย แต่ว่าก็ ทำงานสวนไม่ได้เหมือนกันครับ อาจจะต้องปาดหลายครั้งนะครับไม่เป็นไรครับ แต่ว่าให้แผลมันเรียบพอ แผลมันเรียบมันใช้ได้ครับ แต่อย่างแรกมีดมันต้องคมด้วยนะครับ ถ้ามีดไม่คมก็จะไม่เรียบ มันจะมีใยครับ แต่กิ่งนี้กิ่งยอดมันจะโค้งๆ มันจะปาดยากนะกิ่งมันโค้ง ถ้าแน่นดีมันก็ยกเลยแบบนี้เลยครับ ยกได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ